โตโน่โพสต์คลิปล่าสุดหลังเพชรออกโหนกระแสจับตาวันนี้มายด์มาออกรายการบ้าง แฟนๆให้กำลังใจมากมายโตโน่โพสต์คลิปล่าสุดหลังเพชรออกโหนกระแสจับตาวันนี้มายด์มาออกรายการบ้าง หลังจากเพชรอดีตแฟนมายด์มาออกรายการโหนกระแส เมื่อวาน 16 เมษายน 2568 เผยเรื่องราวความสัมพันธ์ของแฟนสาวกับพระเอกนักร้องดังโตโน่ภาคิน ที่มีความสัมพันธ์เกินเลยกว่าคนร่วมงานกัน ทั้งที่ฝ่ายหญิงก็ยังเป็นแฟนกับตัวเองอยู่ ด้านเมย์ผู้จัดการโตโน่ก็ส่งข้อความหาหนุ่มกรรชัย กลางรายการยืนยันว่าตัวเองและทีมงานทั้งหมด ก็ได้ข้อมูลจากมายด์ว่าฝ่ายหญิงโสด ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา โดยเฉพาะคลิปในรถของโตโน่และมายด์ที่มีการพูดถึงความสัมพันธ์และเรื่องบนเตียง ที่มีเสียงฝ่ายชายถามฝ่ายหญิงบอกแม่ยังว่า ได้กับจุดๆๆและต่างก็พูดด้วยความที่ทั้งคู่มีความสุขมาก ซึ่งเพชรบอกว่าเมื่อเห็นคลิปนี้ทำให้ฟิวส์ขาด กระทั่งทำให้ต้องออกมาพูดเรื่องนี้ ล่าสุดเมื่อกลางดึกโตโน่แชร์คลิปลง IG Story ขณะเดินทางแล้วพบเจอแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปอย่างต่อเนื่อง เรียกว่ากระแสดราม่าไม่กระทบกับนักร้องดังเลย โดยวันที่ 17 เมษายน 2568 จับตามายด์จะมาออกรายการโหนกระแสเช่นกัน หลังจากเพชรออกรายการไปแล้วรอฟังจากฝั่งของมายด์บ้างจะเป็นยังไง ขอบคุณข่าวสดค่ะ